พี่น้อง สู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับมากเลย พ่ายแผงใครได้แล้วนี่ <laughs> มาซื้อของไป ไปขาย สู้ชีวิตมาก แล้วก็ชีวิตก็สู้กลับมาก
หาจนมาอ่อนเทียเทีย
อ้อมบุทุมพรแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง รถสตาร์ทบ่ติด ซื้อของแล้วแล้วสตาร์ทบ่ติดพวกนี้ข่อยพายจนว่า อันนี้ข่อยแดงเบิด สตาร์ทเบิ่งไหม
บ่ติดเลย
บ่ติด ลูกเก่งแล้วมามา โอ้ ย่างบ่ไกลดอกอีกสองโล น้ำแข็งกับบ่ทันยาเฮาเซ กูเป็นคนได้บ่ได้พี่บ้า <laughs> เออพี่บ้ากับคนเฮ็ดคือกัน เออว่าได้อยู่รถ รถมอเตอร์ไซค์เราสตาร์ทบ่ติดแหมแล้วบัดนี้รถใหญ่ รถใหญ่ก็จอดไว้อันบ้านเพิ่นบ่ล่ะ มาในหมู่บ้านก็เอามอเตอร์ไซค์มา เพื่อที่สิมาหาซื้อของไปขาย ปรากฏว่า ได้อยู่ครับ ย่างกลับข่อยก็หนักไข่เทั้งแผงไข่เทั้งข้าว ถูกเลขบ่พี่น้องหมานบ่ ข่อยบอกแล้วเด้แปดห้าบ่เจ้าบ่เชื่อข่อย ข่อยว่ามันสิมีแปดข่อยฝันเห็นอีปูนบ่แต่ลอตเตอรี่แปดสี่ของเอเลยอยู่นำข่อยเพราะว่าหยังเพราะข่อยฝันว่าอีปูหนีบแล้วมันหนีบนิ้วข่อยออกนิ้วหนึ่งมันเลยยังสี่นิ้วบ่นะความฝันข่อยก็ตีไปซื้อ แปดสี่หลายแฮง ถ้าแปดห้าบ่ค่อยหลายลอตเตอรี่ ถ้าก็ใครก็บ่ถือ ถือแล้วชีวิตก็สู้กลับมาใหญ่มามันสิฮอดแล้วล่ะ โอ้ เมื่อย เมื่อยเมื่อย อยู่มาอยู่
ชีวิตมาลำบากก็พูดแล้วแท้
สู้ชีวิตให้มันสุด ก่อนจะหยุดเรื่องราวทุกอย่าง มีทุกข์บ้างสุขบ้าง
แม่เหนื่อยรู้ไหม
คือหนทางของคำว่าคน
เหนื่อยเหมือนจะตายไม่เป็น
<laughs>
สู้ก็เหมือนจะตายไม่เป็น
เออ สู้คักกูจะขายกะเพราจานละแปดสิบเมื่อนี้
กะเพรา
<laughs> เออกะเพราสู้ชีวิต